ครับผมนะหลังที่หลังจากที่นะ ช่วงที่น้ำท่วมนะผม ผ่านมาประมาณเดือนสองเดือนนะ ตรงที่เห็นนี่ เรียกว่าตลาดท่าล้อนะผม สถานที่หลายคนที่เคยมาช้อปปิ้งแถวนี้นะ เรียกว่าตลาดท่าล้อนะก็มาดูสภาพเขายัง ผ่านไปนะ สภาพบ้านเมืองเขา ยังเป็นแบบนี้ผม เละเป็นโคลนอยู่นะน้ำเจิ่งนองอยู่เขาจะไม่เห็นไม่ปรับปรุงนะผมเพราะตลาดตรงนี้ แต่ก่อนนี้เคยคึกคักนะขายสินค้าของนี่ก็เป็นร้านค้าเหมือนกันเห็นโคลนนะผม รอยโคลนรอยจะมีอะไรเนี่ย ถ้าเคยมาเดินตลาดแถวนี้จะรู้ตลาดท่าล้อฝั่งพม่านะผม อ่าแวะมาทางท่าขี้เหล็กมาถ่ายทำให้ดูนะ หลังจากที่เกิดน้ำท่วมใหญ่นะผม โน่นอ่า สถานที่ช้อปปิ้งนะผม อ่าดูสภาพรอยโคลนเขา ผมพามาชมนิดๆหน่อยๆฮะตลาดท่าล้อท่าขี้เหล็ก แต่ก่อนนี่แถวนี้นี่คนเพียบนะ ตัวโน้นก็เดินขึ้นไป อาจจะได้เดินขึ้นสะพานนะผม ตลาดท่าล้อ ครับผมจะดูย้อนตื่นต่อนะ ครับผมตัวนี้ก็เป็นต้น อ่ายังอยู่แถวท่าขี้เหล็กนะตัวนี้ที่เขาทำบัตรผ่านแดนพม่า อ่าจุดนี้อยู่ทางด้านใต้จะเห็นโคลนนะ อ่าโคลนยังมีอยู่นะผม ตอนนี้ อ่าจะเดินข้าม ท่าขี้เหล็ก อ่า เดี๋ยวให้ดู จะเป็น ครับผมแถวนี้ตอนน้ำท่วมนี่เขาว่ามิดหลังคานะผม ร้านค้า <coughs> ก็ให้ดูนะ อ่าเรียกว่า อ่า ตอนนี้กำลังจะข้ามสะพานนะผมไหนๆก็ไหนๆนะเออถ่ายทำมาให้ชมนะผม เดี๋ยวจะให้ดูร่องรอยความเรียกว่าตอนน้ำท่วมใหญ่นะ สะพาน ข้ามแม่น้ำสายนะผม ให้ดู หลังจากผ่านมาเป็นเดือนนะผม เห็นโคลนเห็นอะไรต่อมีอะไรนะตรงนี้ อ่าเรียกว่า ช่วงนั้นจะเห็นไปที่ลานจอดรถของเขานะผม อ่า ตอนน้ำท่วมใหญ่นี่ผมไม่ได้มาถ่ายนะ อ่าไม่เคยนะเพิ่งจะมาครั้งแรกถ่ายตรงนี้นะผม จะเห็น เศษไม้เศษอะไรก็ยังเหลืออยู่นะ เดี๋ยวจะเห็นแม่น้ำสาย ครับผมตรงนี้แม่น้ำสายนะ ให้ดู โน่นนะ ทางขึ้นไปน้ำมันจะว่าทำประจมนะผม อ่าตอนนี้ก็ยังเป็น อ่าโคลนเป็นอะไรอยู่ โน่น สะพานแม่น้ำสาย เดี๋ยวดูข้ามไปฝั่งโน้น อ่าตอนนี้ฝั่งพม่านี่ฝั่งไทยนะตอนที่เขามีปัญหากันตรงนี้นะกระสอบทรายอะไรเอ่อน้ำเขาจะล้นก็จะล้นตรงนี้นะผมตอนที่น้ำท่วมเขาเยอะๆนะ อ่าพามาดู เห็นกระสอบทรายยังเหลือๆอยู่นะผม พาไม่น้ำสายนะ ครับผมเดี๋ยวดูดูเรื่องราวอย่างอื่นต่อนะผม